จะต้องทำ ก่อนที่ชายหญิงเนี่ยจะ อยู่กินเป็นคู่ผัวตัวเมียกัน ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องผ่านวิธีนี้ แล้วก็การอากัดหรือว่าการทำข้อตกลงหรือทำข้อสัญญาเนี่ยก็จะต้องกล่าวออกมาด้วยกับปาก เป็นการยืนยัน เป็นการประกาศ เป็นการให้คำมั่นสัญญา ว่าเราในฐานะที่ผู้ชายต่อจากนี้ไป ก็จะต้องมีภรรยาที่เรานั้นจะต้องรับผิดชอบเลี้ยงดู ให้ความรัก ให้การดูแล ในทุกๆความสุขของนาง ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นการแต่งงานที่นางนั้นอาจจะมี ลูก ที่จะต้องคอยอุปการะเลี้ยงดูอยู่แล้ว เราในเมื่อเรารู้ดีอยู่แล้ว ก่อนที่จะทำการแต่งงาน เราก็จะต้อง สร้างความยอมรับ แล้วก็จะต้องตั้งมั่นนะครับ ต่อไปในอนาคตเรื่องของการอยู่กินกันอาจจะมีบุตรอาจจะมีลูก แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าในวันนี้ วันที่เรานั้นได้ทำการแต่งงานนั้นเราได้ให้การยอมรับแล้ว ดังนั้น การเลี้ยงดู บุตรก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรับผิดชอบด้วยกัน ตัวญัณณะเองต่อจากนี้ไปเองก็ต้องดูแลรับผิดชอบนะครับให้การปฏิบัติและก็ดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งอับดุลวาฮิดเป็นมุสลิมใหม่ ที่ถ้าเข้ามารับอิสลามนั้นก็จะต้อง โดยเฉพาะเรื่องของความรู้เรื่องของศาสนาซึ่งเราเองเนี่ยมีความรู้ เรื่องของศาสนาพอสมควรอยู่แล้ว ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เรานั้นจะต้องใช้ความรู้ของเราที่เรามีเนี่ย ให้ก่อเกิดประโยชน์แก่ครอบครัวเรามากที่สุด จำเอาไว้เลยว่าความสิริมงคลที่จะเกิดขึ้นเรื่องวุ่นวุ่น นะหรือที่เราเรียกเป็นภาษาอาหรับว่าฟิตนะห์ เรื่องวุ่นวุ่นเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าครอบครัวของเรามีการละหมาด มันจะเป็นการปกป้องสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกับที่บอกว่าอินนัสซลาตะตันฮาอานิลฟะฮชะ วัลมุงกัร เราจะทำอย่างไรให้ละหมาด เป็นแสงประกายอยู่ในบ้านของเรา ให้มันปกป้องเรื่องวุ่นวุ่นให้มันปกป้องสิ่งซึ่งที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนี่แก่ครอบครัวเรา ต่อไปนะเองก็จะต้อง สอนจะต้องคอยบอกอับดุลวาฮิดเองก็จะต้องเรียน รู้ต่อจะเรียนจากกีหรือว่าจะเรียนจากตัวดอเองถ้ามีโอกาส ก็สอบถามได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเพราะตอนนี้เราตั้งใจแล้วนะในการที่จะเป็นอิสลาม ก็จะต้องเอาอิสลามของเรานั้นมาอยู่ในการดำเนินชีวิตด้วยแล้วก็อยากจะให้ทั้งคู่นั้นได้ศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของศาสนานั้นต่อไปเพื่อการใช้ชีวิตคู่นั้นจะได้เกิดคำว่าบารอกะห์ บารอกะห์ก็คือความจำเริญที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ต่อไป อย่าได้มองย้อนกลับไปในอดีตแล้วก็อย่าได้มองไปที่หน้าเฟซหรือว่าหน้าสื่อต่างๆแล้วทำให้เราเกิด ความ ฟิตนะห์เกิดขึ้นความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นในหัวใจเรา ต่อจากนี้เราคือเรามีกันและกันดูแลกันโดยที่เรานั้นไม่ต้องไปสนใจใครจะต้องไม่เอาชีวิตของคนอื่น มาเปรียบเทียบกับชีวิตของเราแต่เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตของเราที่ดี และอย่าลืมคนที่เรานั้นจะต้องรับผิดชอบพ่อแม่ปู่ย่าลูก ของเราที่จะต้องรับผิดชอบต่อไปในอนาคตอันนี้ ตัวเราเองก็ขอแสดงความยินดีนะแล้วก็ขอแนะนำตักเตือนนะว่าให้หลานทั้งสองเนี่ยอยู่โดยใช้อิสลามเนี่ยอยู่ในการดำเนินชีวิตให้ศึกษาต่อไป อย่าหยุดเพียงแค่นี้แล้วมันจะทำให้ชีวิตคู่ของเรานั้นอินชาอัลลอฮ์เจริญรุ่งเรืองต่อไปบารอกัลลอฮุละกะวะบารอกะอะลัยกะวะญะมะอะบัยนะกุมาฟีค็อยร
และเจ้าสาวก็คือคุณญัณณะ และบิดาของเจ้าสาวก็คือ คุณ ฮัมดาน
ฮัมดาน
นึกจะบ่าวเจ้าสาวได้นึกพ่อไหม วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะได้ทำให้สองครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็ฝากไว้ดังที่ อาจารย์สลามัตได้ทำการอ่านคุตบะห์และเป็นการตักเตือนให้เจ้าบ่าวได้รับรู้ถึงหน้าที่ได้รับรู้ถึงสิ่งซึ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อไปในอนาคตเราอดีตเราตัวคนเดียวมีบิดามารดาตอนนี้เราต้องมี แบบอีกหนึ่งคนก็คือญัณณะและก็อีกสองคนก็คือบิดามารดาของญัณณะนั่นเป็นสิ่งที่เรารับทราบกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่า เราได้มาเพิ่มพูนอุมมะห์ของรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทำให้ขอให้ชีวิตคู่ทั้งสองได้เป็นชีวิตคู่ที่มีบารอกัตมีสิริมงคลและได้รับ ความสำเร็จในชีวิต และได้มีกุลบุตรกุลธิดาที่ดีแล้วก็เพื่อที่จะได้สร้างสถานะของอิสลามเราต่อไปในอนาคตอินชาอัลลอฮ์นะครับ อัลฟาติฮะห์ زوج ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان زوج ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان زوج ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف ก่อนที่จะทำการนิกะห์ครับขอให้ทุกคนเป็นพยานนะฮะผมไม่เจาะจงนะเอาทุกคนถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรต้องเดินตามให้ครบนะทุกคนนะ แล้วพอครบทุกคนแล้วก็เสร็จแล้วก็ดีกันไม่มีปัญหา เราไม่เจาะจงว่าต้องสลามัตนะจ๊ะขอให้ทุกคนเป็นพยานตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าถ้าหากว่า จะไปหากีคนเดียวก็ไม่ได้คนอื่นเขา นะเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่า คงจะเป็นไปตามนั้นนะ ภาษาไทยหนึ่ง إذا كما والله تعالى من المساكين معروف أو تسريح بإحسان إذا كما والله تعالى من المساكين معروف أو تسريح بإحسان إذا كما والله تعالى من المساكين معروف. วะฮิด ข้าพเจ้าทำการนิกะห์ญันนะห์ให้เป็นภรรยาของท่านด้วยกับมาฮัรที่ได้ตกลงกันไว้
ข้าพเจ้า วาเฮด รับนิกะห์นางสาวญัณณะเป็นภรรยาของข้าพเจ้าด้วยมะฮัรดังกล่าว
พยานเป็นไง บารักัลลอฮุละกะวะบารักะอะลัยกะวะบิสอาดะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม